สวัสดีครับฟูจิครับ จงเปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยนครับ เพื่อนๆจินตนาการถึงตอนเด็กๆ เวลาเรากลับบ้านปิดเทอมคุณครูให้การบ้านมา เอาการบ้านไปดองไว้ แล้วค่อยรีบปั่นก่อนที่จะเปิดเทอมหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นกรณีนั้นคุณก็จะนั่งคิดต่อไปว่าไม่เป็นไรอีก 2 เดือนเหลือเดือนหนึ่งเหลือ10 วันเหลือ5 วัน เราก็เล่นไปแล้วเราก็ตื่นเต้นไปเล่นไป ก็คิดกังวลถึงการบ้านคิดจนถึงวันสุดท้ายครับ คุณครูให้การบ้านมาครับ ถ้าเราทำมันวันนั้นเลยทำมัน 2 วันเลย แล้วคุณจะมีเวลาปิดเทอม 2 เดือนสบายๆครับ มันเหมือนกับชีวิตเราครับ เราเนี่ยตอนนี้เอ้ยรายได้ไม่ดีอ่ะรู้สึกว่าตอนนี้งานไม่ตอบโจทย์โลกอ่ะหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะคนที่สำเร็จครับเขารีบเปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยนครับ เหมือนฟันผุเรา ฟันเราเนี่ยผุเราปล่อยให้มันผุไปเรื่อยๆ มันกัดกินกัดก่อน เราเริ่มปวด เราก็ต้องไปถอนฟัน ถึงเวลาเราไปตอนนั้นมันช้าแล้วครับ ถึงเวลาไปตอนนั้นมันหนักกว่าเดิมแล้วครับ ชีวิตเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ เราอยากมีรายได้ดี เราอยากจะมีความมั่นคง สิ่งที่คุณอยากในตอนนี้จริง ๆ แล้วคุณสามารถทำได้ สิ่งที่คุณอยากอย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ และอย่าบอกตัวเองว่าฉันไม่ต้องโลภจริง ๆ ไม่ใช่ครับ คนสำเร็จเขามีความคิดว่าสิ่งที่ฉันอยากมันได้มาง่าย ๆ สิ่งที่ฉันอยากมันท้าทายครับ ไม่ใช่ว่าอยากแล้วต้องอดทน เราอย่าโลภมาก อันนั้นคือความคิดอีกอย่างหนึ่งครับ คนที่สำเร็จอยากมันได้เสมอ มันไม่ยาก เพราะในโลกนี้มันอุดมสมบูรณ์ เราอยากเมื่อไหร่เราได้เมื่อนั้น คิดว่าอยากแล้วต้องอดทน กับคิดว่าอยากแล้วมันได้เดี๋ยวนั้นเลย หรือมันได้ในอนาคตคุณคิดอย่างไงดีครับ มันจะตอบโจทย์โลกคุณยังไงครับสำหรับคนสำเร็จคือคนที่อยากแล้วสามารถหาได้เสมอ เพราะคิดว่าโลกอุดมสมบูรณ์ครับ เมื่อเราทำอะไรไปแล้วมันชินแล้วมันไม่ค่อยอยากเปลี่ยนครับ เพื่อนๆลองจินตนาการเวลาเราเดินทางจากบ้านไปบริษัท เราไปวิธีแบบไหนก็จะไปแบบวิธีเดิม เราขี้เกียจเปลี่ยนวิธีใช่ไหมครับ หรือที่นั่งที่เราเคยนั่งมาก่อนเนี่ยตำแหน่งไหนที่เราเคยนั่งมาก่อน เราก็อยากจะนั่งที่นั่นครับ เพราะฉะนั้นสมองมันก็อยู่ในโหมด internal ก็คือทำยังไงก็อยากอยู่อย่างนั้น แต่คนสำเร็จเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันดูครับ เพราะอะไรครับแมลงสาบกับไดโนเสาร์ครับแมลงสาบอ่อนแอกว่าไดโนเสาร์แต่ทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ครับก็เพราะว่าความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายมันไม่ค่อยเกี่ยวข้องครับ อยู่ที่ว่าใครจะยืดหยุ่นหรือปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้มากกว่า มนุษย์เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งกว่าไดโนเสาร์ไหมไม่ครับ แต่มนุษย์เรามีสมองมีความยืดหยุ่น ปรับตัวให้กับความหนาวความร้อนได้ทำให้เราอยู่รอดมาถึงปัจจุบันนี้ครับ และไม่พอในกลุ่มมนุษย์ก็เหมือนกัน ก็จะมีกลุ่มคนสำเร็จและคนที่ล้มเหลว คนสำเร็จเขาสามารถปรับตัวได้ในเศรษฐกิจที่ไม่ดี สามารถรู้ว่าเศรษฐกิจที่ไม่ดีควรจะตอบโจทย์โลกอะไร ควรจะหาเงินยังไง ควรจะหารายได้แบบไหน เพราะเขายืดหยุ่นครับ คนที่ล้มเหลวเป็นยังไงครับ ก็จะคิดอยู่ตลอดว่า เฮ้ย โลกไม่ดี โอกาสไม่ดีแล้ว คนที่ล้มเหลวไม่กล้าเปลี่ยนงานครับ ไม่กล้าเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ครับ ขับแท็กซี่ก็ยังขับอยู่งั้น ฉันอยากเปลี่ยนแต่มันคิดไม่ออกว่ามันจะมีงานไหนที่มันจะเหมาะสม ขับรถแท็กซี่ก็อิสระแล้วก็มีโหมด Creative Avoidance สร้างสรรค์แบบหลีกหนีครับ ฉัน ขับแท็กซี่ก็เป็นอิสระอยู่แล้ว เงินไม่ต้องเยอะหรอกก็พออยู่ได้อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วครับคนสำเร็จคือฉัน change before you have to ฉันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ถ้าอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีคนมาขับแท็กซี่เยอะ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 ขึ้น ฉันขับแท็กซี่ไปเรื่อยๆ ฉันจะถูกคนอื่นแย่งงาน เดี๋ยวฉันจะซวยแล้ว ฉันต้องรีบเปลี่ยนงานก่อนที่จะหางานใหม่ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นครับจงเปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยน ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนเราเปลี่ยนมันซะเลยครับ เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีคุณเปลี่ยนเลย ผมก็เหมือนกัน ผมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะถูกเปลี่ยนเสมอครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ